ฮิโรชิมา นางาซากิ สองชื่อนี้ทุกคนอาจจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆในวิชาประวัติศาสตร์ เพราะว่าคือเมืองสองเมืองที่ได้ถูกทิ้งระเบิดนิวเคลียร์เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของโลกเรา สวัสดีครับ ผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านพบกับพวกเราชาว BIRify กันอีกครั้ง โดย อี พี นี้ก็จะเป็นตอนแรกของพวกเราอย่างเป็นทางการ หลังจากพวกเราได้เปิดตัวกันไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้นะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้ก็อย่างที่ได้กล่าวกันไปข้างต้นว่ามันจะเกี่ยวโดยตรงกับเดือนเดือนนี้เลย เพราะว่าเมื่อเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หรือเมื่อ เจ็ดสิบเก้า ปีที่ผ่านมาเนี้ย มันได้มีการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ครั้งแรกและครั้งเดียวของพวกเรามวลมนุษยชาติที่เมืองฮิโรชิมา นางาซากิ ประเทศญี่ปุ่น ในช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ถ้าพูดกันแบบนี้แล้วหลายๆคนอาจจะตั้งคำถามในใจครับว่าทำไมถึงเป็นสอง สองเมืองนี้ และทำไมมันถึงมีแค่ครั้งเดียว ก่อนจะตอบคำถามเหล่านี้นะครับ เรามาดูในแง่มุมของประวัติศาสตร์กันดีกว่าครับว่าโอเค อะไรมันก่อให้เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ขึ้นมา อะไรเป็นสารตั้งต้นที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ โดยวันนี้เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในด้านประวัติศาสตร์นะครับ มาช่วยผมตอบคำถามคำถามนี้กัน นั่นคือพี่อันดานั่นเอง
อู้ตบมือครับสวัสดีครับพี่อันดาผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์ประจำ บี ไอ อาร์ ครับตบมือครับอู้
วันนี้พวกเราสองคนก็จะมาช่วยกัน connecting the dot เนาะว่าอะไรบ้างที่มันก่อให้เกิดการทิ้งระเบิดอย่างที่ได้กล่าวไป
โอเคครับ
สำหรับอย่างแรกเลยพี่อันดา พี่ว่าพี่อันดาคิดว่า dot dot แรกเลยที่เราจะพูดถึงเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหนดีครับ
อ่าก็ถ้าดอทแรกที่เราควรจะพูดถึงเนี่ย ถ้าสงอ่าถ้าการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์คือการจบสงครามใช่ไหมเราก็ควรจะรู้ก่อนว่าการเริ่มสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันเริ่มขึ้นได้อย่างไร ซึ่งถ้าเป็นในยุโรปปกติเขาจะเริ่มกันยังไง
น่าจะทุกคนน่าจะมาร์คสงครามโลกครั้งที่สองในภาคยุโรปจากการที่นาซีเยอรมันบุกโปแลนด์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ แต่ว่าถ้าเป็นในภาพภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ย สงครามโลกครั้งที่สองมันจะเริ่มจากการที่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยทำการบุกจีนเพื่อแสวงหาทรัพยากรกับแรงงานคนเพิ่มเติมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเป็นจักรวรรดินิยมล่าอาณานิคมก็เลยต้องการของพวกนี้เนี่ยมาขยายอำนาจของจักรวรรดิเพิ่มขึ้น แต่ทีเนี้ยการรุกรานจีนมันก็เลยนำไปสู่เหตุการณ์สะพานมาโคโปโลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการเริ่มสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สองแต่ไอทีนี้เนี่ยอเมริกาเป็นพันธมิตรกับจีนไงก็ไม่พอใจใช่ไหมที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำการบุกจีนก็เลยทำการคว่ำบาตรไม่ยอมส่งออกยุทธปัจจัยแล้วก็พวกวัตถุดิบกับน้ำมันให้กับญี่ปุ่น ทางญี่ปุ่นเนี่ยประเมินแล้วว่าถ้าไม่มีน้ำมันจากอเมริกาเนี่ยญี่ปุ่นเองน่าจะอยู่ได้ไม่ถึงประมาณสองปีมั้งจะไม่ผิดก็เลยทำให้ญี่ปุ่นตัดสินใจว่างั้นเราต้องโจมตีอเมริกาก่อนเอาแบบให้เร็วให้แรงให้อเมริกายอมเข้าโต๊ะเจรจายอมแพ้ไปเลยแล้วก็ยอมขายน้ำมันให้เราต่อมันก็เลยนำไปสู่เหตุการณ์ ในวันที่เจ็ดธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ สี่สิบเอ็ด ซึ่งก็คือเหตุการณ์การบุกเกาะเพิร์ลฮาร์เบอร์ ไม่ใช่เกาะเพิร์ลฮาร์เบอร์สิ มันต้องเรียกว่าฐานทัพเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์ที่เกาะโฮโนลูลู
อ่ารัฐฮาวายถ้าจะพูดง่ายๆเนาะ
ใช่แล้ว
ก็ถ้าสมมุติว่าการที่ญี่ปุ่นสามารถ อ่า ลอบเข้าไปโจมตีสหรัฐได้อย่างแบบ แยบยลมากขนาดนั้นอ่ะคือเราอาจจะเคยเห็นจากในหนังเรื่อง Pearl Harbor กันมาก่อนเนาะก็คืออาจจะเป็นดูอาจจะเป็นหนังรักไปบ้างแต่ว่าในหนังนั้นอ่ะมันก็เสนอออกมาได้ค่อนข้างตรงก็คือในวันวันนั้นวันที่เจ็ดธันวาคมหนึ่งเก้าสี่หนึ่งอ่ะมันเป็นช่วงวันพักของสหรัฐเวลาอเมริกาพอดีใช่ไหมครับ
ใช่ มันเป็นวันอาทิตย์นะทหารอเมริกาก็นอนกระดิกเท้าเหมือนเราทุกคนเนี่ย
ใช่กำลังหลับๆอยู่อยู่ดีๆก็มีลูกระเบิดร่วงจากฟ้าใส่เรือรบตัวเองอะไรประมาณนั้น
ตูมเลย
ใช่การที่ญี่ปุ่นจะทำแบบนั้นได้อะแสดงว่าญี่ปุ่นก็ต้องแข็งแกร่งมากเลยใช่ไหมครับและทีเนี้ยอะไรมันคือความเป็นจุดที่ทำให้ความได้เปรียบของญี่ปุ่นนั้นนะพลิกกลับมาหาอเมริกา
อ่าก็จริงๆตอนเริ่มสงครามแล้วญี่ปุ่นก็ได้มีความได้เปรียบอเมริกาที่ค่อนข้างมากอยู่เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีทหารที่มีประสบการณ์แล้วก็มีกลยุทธ์การรบที่ดีบวกกับการที่ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถ concentrate กองทัพตัวเองเอาไว้ในภูมิภาคแปซิฟิกได้ในขณะที่อเมริกาเนี่ยต้องกระจายกองทัพของตัวเองไปทั้งภูมิภาคแปซิฟิกแล้วก็แอตแลนติกก็เลยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถเริ่มช่วงเริ่มต้นสงครามญี่ปุ่นก็เลยทำได้ดีกว่าแล้วก็การที่ญี่ปุ่นเข้าโจมตีสายฟ้าแลบที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ก็ทำให้กองเรือแปซิฟิกของอเมริกาถูกทำลายด้วย ญี่ปุ่นก็เลยเหมือนมีเวลาว่างประมาณหกเดือนที่จะแบบ ยึดครองภูมิภาคในเอเชียแปซิฟิกได้โดยที่อเมริกาก็ขัดอะไรไม่ได้มาก มันก็เลยทำให้ญี่ช่วงเริ่มสงครามเนี่ยญี่ปุ่นได้เปรียบ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าวัดกันเรื่องของทรัพยากรแล้วก็ความสามารถในการผลิตอเมริกามันเหนือกว่าญี่ปุ่นเยอะ
ใช่
เพราะฉะนั้นอ่ะภายในเวลาไม่ถึงหกเดือนอเมริกาแทบจะสร้างกองเรือทั้งหมดกลับขึ้นมาใหม่ได้โดยแทบจะเทียบเท่าญี่ปุ่นแล้วญี่ปุ่นก็เลยมองว่าเฮ้ยเวลาเริ่มไม่พอละเราควรจะต้องทำลายกองเรือแปซิฟิกของอเมริกาอีกสักรอบญี่ปุ่นก็เลยวางแผนจะไปโจมตีเพิร์ลเอ่อเพิร์ลฮาร์เบอร์อีกรอบแต่ว่าคราวนี้มันต้องผ่านหมู่เกาะอะไรนะ
หมู่เกาะมิดเวย์ใช่ไหมครับ
ใช่เอ่อมันต้องเดินทางผ่านหมู่เกาะมิดเวย์แล้วอเมริกาเนี่ยณตอนนั้นอ่ะสามารถแกะ รหัสการสื่อสารของญี่ปุ่นได้แล้วก็เลยล่วงรู้ล่วงหน้าว่าญี่ปุ่นจะเข้าโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์อีกรอบก็เลยส่งกองเรือของตัวเองไปดักโจมตีกองเรือญี่ปุ่นที่มิดเวย์ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเสียสูญเสียกองเรือบรรทุกเครื่องบินของตัวเองเกือบทั้งหมดเลย อเมริกาเลยกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วก็ทำการเริ่มทำการตีโต้ไป ตามหมู่เกาะต่างๆซึ่งมันเรียกว่าเอ่อเรียกว่าอะไรเอ๊ะ
ยุทธวิธี island hopping ใช่ไหมครับที่กระโดดข้ามไปทีละเกาะละเกาะละเกาะ
อ่าใช่ใช่มันคือยุทธวิธี Island Hopping ซึ่งมันเป็นการยกพลขึ้นบกไปทีละเกาะทีละเกาะจากหมู่เกาะที่อยู่วงนอกสุดเข้าไปถึงแบบหมู่เกาะที่แบบอยู่ใกล้แผ่นดินแม่ของญี่ปุ่นซึ่งหมู่เกาะที่อยู่ใกล้แผ่นดินแม่ของญี่ปุ่นก็เช่นอิโวจิมะกับโอกินาวาซึ่งทั้งสองเกาะนี้ด้วยความที่ญี่ปุ่นอ่ะทหารญี่ปุ่นเป็นลัทธิบูชิโดแล้วก็สู้สุดใจเพื่อองค์จักรพรรดิใช่ไหมก็เลยทำให้ ญี่ปุ่นเนี่ยไม่เคยทหารญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะไม่ยอมแพ้แล้วก็แบบสู้สุดใจขาดดิ้นเพราะฉะนั้นการยึดไอ้พวกหมู่เกาะเหล่านี้ก็จะทำให้อเมริกาสูญเสียค่อนข้างหนักมาก
อ่าถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่า Island Hopping มันเป็นประมาณไหน คือมีซีรีส์มาป้ายยาอีกซีรีส์หนึ่งเหมือนกัน ก็คือซีรีส์เรื่อง The Pacific มันคือซีรีส์ที่ตั้งขึ้นมาแบบว่าในช่วงสงครามแปซิฟิกเลยในในช่วงที่เราพูดถึงกันนี่แหละ แล้วก็มันจะโชว์ให้เห็นว่าการที่อเมริกาเนี่ยการยกพลขึ้นบกในแต่ละเกาะเล็กๆในแต่ละเกาะเนี่ยมันยากเย็นขนาดไหนแล้วมันสูญเสียเยอะขนาดไหนพี่อันดาพอจะมีพอจะจำได้บ้างไหมครับผมค่อนข้างจะลืมเรื่องตัวเลขของผู้สูญเสียในการบุกเกาะใหญ่ๆของญี่ปุ่น
อ่าก่อนจะพูดถึงตัวเลขก็อยากจะแนะนำว่าซีรีส์ The Pacific ก็ดีจริงๆนะผมก็เคยดูมาแล้วทั้งสิบตอนเลยก็สนุกดีก็แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใน Pacific เนาะแต่ถ้าใครอยากสนใจแบบการรบในภาคยุโรปก็แนะนำเรื่อง The Band of Brothers นะครับโอเค
สนุกเหมือนกัน
สนุกเหมือนกันโอเคกลับมาที่ topic หลักของเรากันดีกว่าก็จะเลยไปไกลก็ถ้าจำไม่ผิดนะที่อิโวจิมารู้สึกจะสูญเสียประมาณ หกถึงเจ็ดพัน คนส่วนที่โอกินาวาเนี่ย สูญเสียอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สองหมื่น เลย ซึ่งทางกองบัญชาการของอเมริกาก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราแค่บุกบุกหมู่เกาะสองหมู่เกาะที่ยังไม่ใช่แผ่นดินแม่ญี่ปุ่นด้วยซ้ำแล้วยังสูญเสียหนักขนาดเนี้ยถ้าจะบุกเกาะญี่ปุ่นจริงๆน่าจะสูญเสียเป็นล้านว่ะ ก็เลยต้องหันไปหาโครงการโครงการหนึ่งที่แบบน่าจะช่วยจบสงครามได้เร็วขึ้นซึ่งก็คือโครงการแมนฮัตตัน
ตัวเลข สองหมื่น คนอาทิตย์หลายๆคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้เยอะนะแต่จริงๆแล้ว สองหมื่น คนนั้นแทบจะเทียบเท่าการทำดีเดย์ได้เลยเนาะในภาคในภาคยุโรป
ใช่แล้วครับ
อ่าก็ถ้าถ้าอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะพอนึกภาพออกแล้วว่าเหตุผลอะไรพอจะเป็นเหตุผลที่ทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเลือกที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์จากโครงการแมนฮัตตัน
อือฮึ
ทีนี้ผมพอจำได้ว่าโครงการแมนฮัตตันเนี่ยมันไม่ได้ทำมาเพื่อสู้กับญี่ปุ่นโดยตรงใช่ไหมครับ
ใช่เอาจริงๆโครงการแมนฮัตตันเนี่ยตอนแรกมันคิดขึ้นมาเพื่อสู้กับเยอรมัน ซึ่งทั้งอเมริกาแล้วก็เยอรมันเนี่ยก็ต่างมีโครงการในการพัฒนาเรียกว่าอาวุธ
อาวุธนิวเคลียร์
อาวุธนิวเคลียร์หรืออาวุธทำลายล้างฝูงของตัวเองซึ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยก็แข่งกันมาตลอดแต่ว่าเยอรมันเนี่ยไม่สามารถผลิตอาวุธนิวเคลียร์ออกขึ้นมาได้ทันอเมริกาแล้วก็แพ้สงครามไปซะก่อนในขณะที่อเมริกาเนี่ยสามารถทำโครงการแมนฮัตตันจนสำเร็จซึ่งเลยได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นระเบิดนิวเคลียร์ซึ่งระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกเนี่ยทำการทดลองที่รัฐนิวเม็กซิโกประเทศสหรัฐอเมริกาในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มันชื่อว่า Trinity สหรัฐก็เลยคิดว่าเอ้ยเราก็มีนิวเคลียร์แล้วงั้นเราเอามาใช้กับญี่ปุ่นแล้วกันจะได้ไม่เสียของซึ่งระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกเนี่ยที่ทำการทิ้งที่ญี่ปุ่นมีชื่อว่า Little Boy ซึ่งมันทำมาจากหัวรบยูเรเนียม ด้วยความที่ว่าหัวรบยูเรเนียมเนี่ยมันใช้แร่ธาตุถ้าเอ่ออันนี้ต้องเกริ่นๆก่อนนะว่า ระเบิดนิวเคลียร์ที่ใช้ตอนนั้นทำมาจากแร่ธาตุอยู่สองชนิดก็คือยูเรเนียมกับพลูโตเนียมถ้าเป็นยูเรเนียมเนี่ยจะใช้น้อยหน่อยมันก็เลยทำให้ระเบิดนิวเคลียร์ลูกเล็กเพราะฉะนั้นลูกแรกมันก็เลยชื่อว่า Little Boy ส่วนถ้าเป็นพลูโตเนียมเนี่ยมันใช้เยอะหน่อยก็เลยทำให้แบบระเบิดนิวเคลียร์มันจะลูกใหญ่หน่อย ก็เลยลูกที่สองก็เลยมีชื่อว่า Fat Man เพราะมันทำจากพลูโตเนียม
อืม เป็นสองชื่อที่ค่อนข้างจะคุ้นหูกันเนาะ
อืมใช่ค่อนข้างคุ้นหูเลย Little Boy กับ Fat Man ซึ่งลูกแรกเนี่ยที่ชื่อว่า Little Boy ทำได้ทำการทิ้งในวันที่ หก สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ทิ้งจากเครื่องบิน บี ยี่สิบเก้า ที่ชื่อว่า อีโนลาเกนะ ที่เมืองฮิโรชิมาส่วนลูกที่สองเนี่ยทำการทิ้งที่เมืองนางาซากิในวันที่ เก้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งผลจากการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์สองลูกเนี้ยก็ทำให้ทั้งฮิโรชิมากับนางาซากิราบเป็นหน้ากองแล้วก็แบบทำให้ญี่ปุ่นเนี่ย มองว่าเออขืนสู้ต่อไปก็คงโดนทิ้งระเบิดนิวเคลียร์หมดทุกเมืองคนตายทั้งประเทศทั้งพอดีก็เลยตัดสินใจยอมแพ้ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับของปีเดียวกันก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า
อ๋อมาถึงจุดเนี้ยหลายคนอาจจะพอเข้าใจแล้วว่าอะไรคือต้นเหตุของการใช้ระเบิดนิวเคลียร์เนาะทีนี้มันมีเหตุผลอะไรเหรอครับที่ทำไมถึงต้องเป็นฮิโรชิมาและนางาซากิ
อ่าสำหรับเหตุผลที่เลือกฮิโรชิมากับนางาซากิมาเป็นเป้าหมายในการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์สองลูกแรกนะก็คือเหตุผลหลักๆง่ายๆอเมริกาต้องการบีบบังคับให้ญี่ปุ่นยอมแพ้เพราะฉะนั้นอเมริกาต้องแบบโจมตีให้หนักเอาแบบ
ทีเดียวอยู่
ให้สัก ทีเดียวอยู่ศักยภาพการทำสงครามของญี่ปุ่นไม่เหลือเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกฮิโรชิมาซึ่งเป็นก็เป็นกองเมืองใหญ่ในภูมิในทางตอนใต้ของญี่ปุ่นเป็นกองบัญชาการกองทัพที่สองของญี่ปุ่นแล้วก็เป็นแหล่งกระจายเสบียงแล้วก็ยุทธปัจจัย ส่วนเมืองนางาซากิเนี่ยก็เป็นเมืองท่าขนาดใหญ่ในหมู่ในเกาะคิวชูแล้วก็เป็นอู่ต่อเรือที่สำคัญเพราะฉะนั้นถ้าอเมริกาสามารถทำลายสองเมืองนี้ได้ก็จะทำให้ศักยภาพในการทำสงครามของญี่ปุ่นเนี่ยลดลงเป็นอย่างมากบวกกับการที่ว่าอเมริกาเนี่ยก็อยากได้ เรียกว่าอะไรแบบผลการทดลองว่าถ้าเราทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลงในแหล่งชุมชนที่มีประชากรหนาแน่นเนี่ยจะเกิดผลกระทบอะไรบ้าง ก็เลยเลือกสองเมืองนี้เพราะมันก็เป็นสองเมืองที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ประชากรหนาแน่นนะเราก็คงไม่ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใส่แบบอุทยานแห่งชาติไม่มีผลอะไร
ง่ายๆก็คือว่าสองเมืองเนี้ยมันเป็นเมืองที่แบบว่ามีคุณค่าทางในเชิงของในแง่ของทั้งในเรื่องของประชากรสามารถทดสอบได้แล้วก็ในแง่ของทางทหารเองก็เป็นเมืองที่สำคัญเหมือนกัน
ใช่แล้ว
เพราะว่าเป็นเมืองในด้านของอุตสาหกรรมผลิตอาวุธต่างๆยุทโธปัจจัยต่างๆเข้าให้กองทัพญี่ปุ่นเนาะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วมันมีเหตุการณ์อีกสักเหตุการณ์บ้างไหมครับในการที่พยายามนำมันกลับมาใช้เพราะเราเข้าใจกันอยู่แล้วว่าสองครั้งนี้คือครั้งเดียวที่มีการใช้ระเบิดนิวเคลียร์
ถ้าเอาที่ดังๆเลยนะก็จะมีในสงครามเกาหลีที่แบบว่าตอนนั้นก็คือมีฝั่งเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือใช่ไหมเกาหลีใต้ก็แบบเป็นฝ่ายประชาธิปไตยมีอเมริกาหนุนหลังเกาหลีเหนือก็แบบ
ฝ่ายคอมมิวนิสต์
ฝั่ง คอมมิวนิสต์เออมีจีนกับโซเวียตหนุนหลัง ซึ่งพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็ยันกันไปยันกันมาไม่มีใครชนะสักทีทางฝั่งอเมริกาที่มีแบบ นายพลแมคอาเธอร์เป็นผู้นำก็เลยคิดแผนการขึ้นมาว่าเราจะเอาระเบิดนิวเคลียร์ไปทิ้งใส่ไอ้พวกจีนกับเกาหลีเหนือ มันจะได้ยอมแพ้ไปแต่ว่ากองบัญชาการของอเมริกาเอ่อไม่อนุมัติเพราะกลัวว่ามันจะเป็นการยกระดับสงครามและอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์นิวเคลียร์ในอนาคตเอ่อสงครามนิวเคลียร์ในอนาคตซึ่งมันก็น่าจะทำให้โลกเราแบบพังพินาศ
อืม ใช่เพราะว่าโลกเราตอนนั้นก็เพิ่งจบสงครามโลกครั้งที่สองเนาะจะเอาแบบสงครามโลกครั้งที่สามต่อที่เป็นนิวเคลียร์อีกมันก็กระไรอยู่
มันก็กระไรอยู่นะเออ ใครใครอยากทำสงครามเราอยู่กันอย่างสงบสุขดีกว่า
น่าจะดีกว่า
ถ้าจะดีกว่า
เสริมอีกอย่างนึงครับในปัจจุบันเองระเบิดนิวเคลียร์เองเนี่ยมันก็พัฒนาไประดับหนึ่งแล้วในในช่วงตั้งแต่ในช่วงสงครามเย็นเนาะมันเปลี่ยนจากการใช้ระเบิดอะตอมิกก็คือปรมาณูมาเปลี่ยนเป็นระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์หรือการใช้ไฮโดรเจน bomb ขึ้นมาแทน ซึ่งระเบิดปัจจุบันนะตอนนี้ครับมันสามารถความรุนแรงของมันเนี่ยสามารถเทียบได้กับโอ้โหพันเท่าของระเบิด Fat Man หรือระเบิด Little Boy ได้เลยคือเปลี่ยนจาก Fat Man Little Boy ให้เป็นประทัดไปได้เลย
ใช่แบบว่าถ้าทิ้งลงกลางกรุงเทพเนี่ยอยู่นครปฐมยังตายเลยนะ
อยู่เชียงใหม่ยังสะดุ้งเลยครับ <laughs> ถ้าว่าเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะว่าทำไมมันถึงไม่มีการนำมันกลับมาใช้อีกนั่นก็ง่ายๆเลยก็คือเรื่องของอานุภาพของมันนั่นแหละก็แล้วก็เราพวกเราก็หวังว่ามันจะไม่นำกลับมาใช้กันอีกเนาะเพราะณตอนนี้ในปัจจุบันนี้โลกเราก็ค่อนข้างจะตรึง
ตรึงเครียดเอ่อ
มากๆตรึงเครียดสุด
ไต้หวันที่หนึ่งยูเครนที่หนึ่ง
ๆที่หนึ่งแล้วทั้งสองประเทศอย่างจีนและอ่ารัสเซียก็มีนิวเคลียร์ค่อนข้างเยอะ
ใช่แล้ว
ก็หวังว่าเขาจะไม่เอามาใช้แล้วกันเนาะเรายังอยากทำ BIRify EP ต่อต่อไปออกมาเรื่อยๆ
ได้แล้วผมอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปเรื่อยๆให้เขาเชิญมาเป็น guest speaker อีก
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเหตุการณ์อ่าเป็นเรื่องราวคร่าวๆว่าอะไรบ้างที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์การทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของเราก็ขอบคุณพี่อันดาเหมือนกันนะคะที่มาเป็น guest วันนี้ให้
ยินดีครับขอบคุณเหมือนกันนะครับ
หวังว่าจะได้มาทำงานร่วมกันอีกก็
ครับผม
ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับที่มีทั้งความสนุกเฮฮาคุยกันเล่นได้รวมถึงมีสาระสอดแทรกอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้แบบว่าเสริมสร้างความรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้เผื่อใครสนใจก็อยากจะให้ช่วยกดติดตามพวกเราชาว BIRify กด subscribe รวมถึงกดแชร์ให้พวกเราด้วยถ้าอยากได้พี่อันดามาเป็น guest อีกก็ลองคอมเมนต์ไว้แล้วกันอ่าโดยพวกเราก็จะมีคอนเทนต์ใหม่มาทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือนนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ